วดกามนางยิงโกหนึ่งอันถูกเปิ้นมาสีอาวุธดกน้ำเปียกขึ้นเขายามกว่ามือบันพระราเบียนเซานั่นมีเซายาหันเขาซุ่มหนึ่งขี่เฮือล้องน้าสีดีมาก,กันโดพระราเบียนเซาเพราะว่าเขามาถึงกลางน้ำปางหลลงนั่นเย้าในซ้ำเอาเฮือเขาในกึดเปียกเฮือเขาในพ่ายดันลเลอะคาเสร์พ่ายดันเลอะก็ดื้อว่าอํากว่าสีอิดเผื่อกำนันอันเบียนก้นพ่ายเฮือเขานั่นสังว่าอ่านะเฮือเฮาในตีป้ามากก้นกัให้เอนใน ทีน่นเฮือเขานั่งซ้ำเ้ายหันโกมีกวนก้าโกมีเสียมรุอ่อนกวนหลวงกวนเ่ามีซีหนาวนาะทีน่นเฮือเขานั่น,าานอ,นนอนนนะันเป็นกวนไพ่เฮือเขานั่น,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 นก็สั่งว่าเพราะว่ากวนกล่หาห้ก้นใน้อําออกเสีทีน่นเฮือเขานนไหนเฮือเขาในตีสวมเสีเฮาตีตายกันมวดเย้าสุด,ดีว่าหฮือไหนดีกวนอันขี่ม้าน่้เฮือซึ่นนั่นเขาก็พพ้่มสารก,กันสีเขาสั่งเอาสีมาเกียนก้นน่นเฮือเขานั่นมีหลายโก้นนก็เขาก็เฮ็ดลายเกียนแต่เกียนหนึ่งนั่นเขาซ้ำเต็ พ่อมาเขาเอาสีเขียนซึนน้ําซะเนอ้อมเหย่าไนเขาก็อ่อนกันมากโศกก็หนึ่งมาโศกเหย่าก็หนึ่งมาโศกแท่งเขาอ่อนกันมากกกว่าพอะกกว่าโกกว่าก็อ้อมยาสีก็วานะเสียนเขาเตไม่มาป้นกําไห้ในนั้นเพอะว่าโกกว่าโกมาในซ้ํากว่ายาสมีคิงเสาือนันวานะเสียนเขาไม่มา้นกําห้ในนันอันเป็นมีคิงเสาือในซ้ําเล็กๆอ่อนสีห่างลีก็ห่างลีคิงเสาือในซ้ําตึกสังหารในมีมาหมอยมันก็ซ้ําสีหลายมีมัน มันสั่งว so ่าอ้าอําไปเซนในขึ้นมีสุกแทงกําหนึ่งในดีเขาซื่นนั่นมีเขาในก็เล็กเสีเปินเธอมันสุกอ่อนต่างเปินเลในดีเขาซื่นนั่นเผื่อว่ามันนางมาสุกอ่อนต่้งเปินในซ้ำกว่างเาอ่อนต่้งเปินเบสีวานาเสียนเขาเตรียมไว้ว่าก้นกําให้ในนั่นขิงสาเฮือนนั่นสั่งว่าแทียงอ้าอําเซลายมันอยู่ในเป็นซื่งไหนในเขาก็ซ้ำเสียลายมีเขาอ้าอําไปพพ้อมเฮสุซื้นในเขาขึ้นมีสุกแทงกําหนึ่งละในดีเขาซื้นนั่นก้นซื่น มันสั่งลักแทงว่าเออมีเ่าในก็เล็กเสือเปิ่นปันมันุกปานลื่นเปิ่นแลในที่เขาซื้อนั่นแทงเขาก็อ่านกันมาสุกว่าสุกว่าเพิสุก่กอมย่าสีก็กึดอันเดียวสำติกว่าย่ามีมันอยู่วันะเสียงเขาแจ่มไม่ว่าก้นกรรมให้ในนั่นเผื่อเป็นเรื่องนั้นในคิงเจ้าพื้อนั่นก็สั่งว่าอ๋ออีนางในเมื่อเปลี่ยนก้นกรรมให้เอิในเก่ากล่อมจะเฮ็ดหรือในที่มีมันมันสั่งว่าเอามันนางวดดกนำเบบเสลาสู่ซื้อนในในที่คนเนื้อเื้อซื้อนนั่น มันนางกอเตินเตีนห้องห้องไฮไฮคิงเสาเฮือผู้มัานนันกอสั่งว่าเออโคเงินคำอันเกาห้อยบันมันนางนันกอสู่ขึ้นปวดเอาเทล่าวดดกนนำก่ซอมมันนางกอดส้มหลาเ้วในดีเขาซื้อนนันเขาซือนนันกอปวดเอาโคเงินคำติดตัวมันนางเสียเหย้าเขาเอาแผ่นเผือกมามัดดินมัดมือมันนางเสียเอามันนางวดดกนนำกว่ามันนางกอสวมนุนงนำกว่าเสียเอามันนางตายกอดเป็ดเสียเหย้าเพราะว่าเอามันนางกล่ำให้นั่นวดดกนำกว่าเป็ดเหย้าในเฮือเขาในกอสั่งตีไพ่ออกผังผังหลายมาดเลย อันเป็นเซวยาหันเขาซื้อนั่นก็โกสองอ่อนกันมากกันโตพระเป็นเซเสีถามรองตั้งอันเขาไลทบเน้บบางหลายนั่นที่พระเป็นเซาเซวยาหันเขาสังถามว่าพระเป็นเซาเฮาดีค่ะเฮาขาขี่เฮือสีมาจมหนํำบางหลายเผื่อว่าเฮอเข้ามาถึงการนํำบางหลายนั่นในเฮือในเฮือผ้ายเฮือคัดโกอ่ำกว่าค่ะเผื่อว่าเข้ามาสุกด้วยสีกวนกรรให้ในสุกด้วยกำเลยอ่ำกำเลยโกสามกำในกว่าญยเสอมีขิงเสวเฮอนันทีดีค่ะอ เปิดกอมัดเอามันนางเสียถึงต๊กน้ำกว่าแปดว่าเสียนั่นฮื้อเข้าในสังเดอออกน้ำมัไลคาออยอนเปิดสังคาพระเบนเซาเฮาในอยู่พระเบนเซาก็สั่งตอปันเซายหยาฮันเขาขึ้นว่ายอนเปิดวดวันหลังมันนางอํำไเลเฮ็ดดีมากเมือ่อสัตว์ก่อนมันนางตาสัตว์หนึ่งนั่นมันนางซ้ำไยเป็นเม่ปูกีที่เฮื่นเขานั่นซ้ำเลือกอำํำเลซ้ำมีมาอ่อนโดนหนึ่งมาอ่อนโดนนั่นซ้ำเมื่อบนมาสามสัตว์นั่นซ้ำยาเป็นโผมันนาง เมื่อบนมาสามจัต์นั่นขายังเป็นผูมีกันสีก่อนเป็นผูมันนางในซ้ําตายกว่าเย้าสีซ้ํากว่าเป็นม้ามันลุกดีเพราะว่ากลนสีตายกว่าเป็นม้ามันซ้าต้องสัตแหลมันต้องเลว่าอ๋อก็ไดในเป็นมีเก่าเอนในในสีมันซ้าตึกหักมีมันไห้อยู่อันเป็นมีมันนั่นแต่ย้อนเปลอว่าผูมันตายกว่าเย้าแลมันนางซ้ำเลเป็นมีไม้ไว้มันกว่าตั้งเลยตั้งเหลยในกอมาตัวอันเป็นผูมันตายมาเป็นในซ้ำกอดซะมันนางกูตีมันก็อํ่ำหูหนังเก่าว่าผูมันตายสีเย้ามากเป็นมาตัวในหน พวหันมันก็หันม้าะวหันมาก็หันเม่ไม้เปิ้อสู้ห้องขาเกึกกันเม่ไม้หมาในก่ออัมเบแข้มหมาเม่ไม้ในก่อซัมอัมบถูกมันกว่าตั้งเลยตั้งเลยก็เปิ้ลว่าเม่ไม่หมาหมาเม่ไม้เปิ้ลห้องขาเกึกกันมันเปิดเม่ไมเสีเปิ้ลซัมองมันเกึกหมามันนั่งในลรไอเปิ้ลนามันนั่งสังว่าก็เปิ้ลหมาดูในเอิญให้เปิ้ลกลุ่มเกึกเกาเควไหนมีอยู่วันหนึ่งมันนั่งก่อเอาตั้งสื่อเสียนึงสีพ่อตั้งหมาดูในเย้าอ่อนเข้ากว่าอนเอิ อันเบนมาดูในโก้วนถามว่า hmm. มีเก่าม <Yeah. S 1> ันสลีดอมัน <neither> สีห <niet> ้องมันถามว่าเดวันมันกว่าเฮสังไหนมันก็อ่ำฮู้มันก็ค้นหามันลอกๆลอกๆสีก็ซ้ำหลังมีเก่ามันติ๊กติ๊กมีไม้ก้นในสังวัมัดซอกตินซอกมือมาสีเย้าอ่ำก้าซ้ำไปมันมาดูในคึอบ้าหมากหินแทงสีเพราะมันนางมัดเย้าในมันนางโก็เอามาดูในวุดดกนํำกว่ามาดูในโกะเลยตายกว่าเปียสีเย้าเพราะว่ามันนางตายเสียในั่นเย้าในมันนางคกเลยกว่าโตกงงานไล พว่ามันนางออกงานไลมาเย้าไหนมันนางมาเป็ดกวนสันเลยก็เปิดเอามันนางวดดกนํามาในมีเสียสารเย้าพระราเป็นเศร้อบรรดานี้เสายหันเขาขึ้นเปิ้นวันหลังมันนางซึ่งหนังไหนวดตอวดแดนวดกามันว่านั่นมันหลีโกใกล้ๆลัดบันโดเสกว่าเขาเกิดเป็นกวนมาเปิดดาดีแถมสร้างบาลามีอําเจเกิดเป็นกวนมาเปิดดาดีก่อสร้างวดกามในแลนนะเขาวนว่าดอกอะไรรัดในมาในเดบันสตี้หลายๆก็เลยอยู่ เสียบไข่ในเกินปืนคาเฮาหามวกหมาเขากี่สีมาสุงค่า